ขอนิจิวะก็กลับมาพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กันกับช่วง How to Play กันอีกแล้วนะครับ ก็ใน How to Play วันนี้เราจะมาสอนหา summon ตัวใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็น summon ที่เพิ่มมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็น summon เสือนะครับผมนะก็วิธีการหานะมันก็อยู่ในกล่องที่อยู่ใน biome dungeon เนาะแล้วทำไมอยู่ดีผมถึงมาอยู่ใต้ทะเลทรายอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เลยนะผมมาฟาร์ม key นะซึ่งที่จริงก็ได้มาแล้วนะนะครับ key จะเป็นหน้าตามันนี้เลยนะครับ นะครับผมก็จะเป็น key สีน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับเป็น key ของ biome ทะเลทรายนะครับซึ่งสามารถฟาร์มได้หลังที่เราฆ่า Plantera ไปแล้วนะครับผมนะโอเคนะผมอันนี้ผมแค่มายืนอยู่อันนั้นเฉยๆนะที่จริงก็ฟาร์มไปแล้วแหละก็มายืนอยู่แบบอันนั้นเฉยๆมาบอกเฉยๆว่าเออต้องฟาร์มที่ไหนถึงจะได้เนาะก็สามารถฟาร์มได้ใน biome ทะเลทรายนะที่เป็นพวกรังของมดหรือปลวกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะมายืนฟาร์มได้นะอัตรา drop จะอยู่ในหนึ่งหนึ่งในสองพันนะครับผมนะก็ตามที่ผมไปอ่านในวิกิมาแล้วมันถูกกันนะหนึ่งในสองพันตัวนะครับผมนะโอกาส drop นะครับโอเค <coughs> แล้วก็กลับกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็เมื่อเรามาฟาร์มเสร็จนะครับผมนะก็ให้เราไปที่ biome อ่ะไปที่ dungeon เลยนะครับพูด biome อีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นก็นะก็เราก็ต้องบินไปแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครสาย summoner ของผมเองนะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้ข้ามมอนแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้า map มานะครับผมนะเพราะส่วนใหญ่ผมใช้เป็นตัวละคร melee เนาะในการรีวิวเนาะแต่ว่านี่ผมเป็นเอาตัว summon เออตัว summoner มาเพื่อมารีวิวให้ดูนะครับผมนะเพราะผมอยากเก็บให้มันรกตัวเดียวนะก็เลยเอาตัว summoner มามาเก็บแยกนะฮะโอเคนะครับผมเข้าใจตรงกันนะ <laughs> เผื่อหลายคนแบบว่าเห็นว่าผมไปไม่ generate แบบตรงนั้นหรือว่าฆ่า monster น้อยแบบนี้นะครับเผื่อคนเข้าใจผิดกันนะฮะโอเคแล้วก็ไปที่ biome อ่าแล้วก็ไปที่ dungeon ต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เราได้ key มาแล้วเนาะซึ่งมันจะต้องเปิดเอาที่กล่องใต้ dungeon เท่านั้นนะครับผมนะเข้าข้างล่างก็ได้ข้างบนข้างบนมันเราทำอุดไว้เข้าข้างล่างก็ได้โอเคเราไม่ได้เอาแส้ summoner มานะครับอ่าลืมบอกไปนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คือผมมีแล้วนะที่จริงอ่ะไปฟาร์มอีกจาก map หนึ่งนะมีแล้วนะครับผมนะแต่ว่าจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับผมนะเผื่อคนที่ไม่รู้จักว่ามันเป็นรูปร่างยังไงหาจากไหนอะไรมากนะครับผมนะก็จะพาไปดูกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพอเราเปิดเสร็จแล้วค่อยกลับไปรีวิวตัวของมันเนาะนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นขอลงมาหาก่อนนะซึ่งกล่องมันผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะผมอาจจะหากล่องยากด้วยก็อาจจะใช้เวลานะครับผม <coughs> เดี๋ยวเจ้าเซนิตเนี่ยถือลงไปแล้วก็ไปเคลียร์หารอบๆก็ summon มาช่วยอย่างหนึ่งแล้วก็เอาเซนิตมาช่วยในการตีเพราะแซ่ summon เราทิ้งไว้ในในกล่องปกติไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอเคนะครับเดี๋ยวขอบินหาสักครู่หนึ่งนะฮะถ้าเจอเร็วก็ดีถ้าเจอช้าก็หาต่อไปอ้าวมามาบรรจบที่ตรงฟาร์มเดิมของเราซะงั้นไม่เป็นไรเจาะเอาเลยแล้วกันเพราะยังไงซะแบบนี้เราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นบ่อยอยู่แล้วนะเราเข้ามาทำเป็นนั่นไว้เฉยๆนะฮะโอเค <coughs> มันก็ลองไปหาต่อเลย คราวนี้ก็แล้วแต่ดวงของท่านแล้วนะ <laughs> ว่าว่ากล่องของท่านมันอยู่ที่ไหนเนาะ ของเราก็แล้วแต่ดวงของเราเหมือนกันตอนนี้ และการมาหากล่องในโหมด master นี่ไม่ใช่หาง่ายเลยประเด็น มันมันตีเราสองสามทีเราตัวแตกได้เลย คิดถูกเปล่าวะที่จะเอาสาย summoner มา โอเคครับผม จะพยายามกดตาดูให้ทั่ว อันนี้มันกล่องของ biome Hollow ไม่เอา ปกติไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ต้องเช็ครอบๆให้ดี <coughs> ที่จริงกล่องนี้สามารถเปิดได้ตั้งแต่ตอนที่ฆ่า Plantera เสร็จเนาะ นะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบมาเปิดหลังๆก็ได้นะ เปิดตอนฆ่า Plantera เสร็จก็เปิดได้แล้วนะฮะ ขอแค่หา key มันเจอ ขอแค่ฟาร์ม key มันได้ ขอเปิด map หน่อยได้ไหม เริ่มนึกไม่ออกแล้วว่าตรงไหนเป็นตรงไหน วนกลับไปกลับมาที่เดิม โอ้อย่า drop ของได้ไหมเนี่ย มันรก ตอนนี้ไปได้นะ นี่ตอนนี้ไปได้ แต่ต้องขุดเอา โอเคนะครับ ก็ขอหาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ถ้าใครที่ทนดูได้ก็ดูไป อ๋อ ไม่เจอเป็นกล่องอันนั้น โอ้ย เอ้ย อย่าอย่าอย่าหนามหนามหนาม โอเคนะครับผมได้ก็เราก็เจอแล้วนะฮะสำหรับกล่อง อ๋อย ฮึบ โอเค นี่นะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนะครับผมนะ สีอย่างนี้เลยนะครับผมวิวิบวับเลยทีเดียว โอเค งั้นเราก็มาเปิดกันเลยนะฮะจึ๊บ มันเยอะจัง ปึ๊บ อ่า นี่นะครับผมจะเป็นหน้าตามานี่เลยนะครับ โอเค กดมา กดทั้งหมดนั่นแหละ เอากล่องกลับบ้านด้วย โอเคนะครับผม กลับบ้าน วิ่เรียบร้อย ดาวตกเยอะเหมือนเดิม โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวขอทิ้ง summon ออกไปก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวขอเอาสีออกไปก่อนนะ สีมัน สีทองมันจะดูไม่ออกว่า summon เราเป็นตัวยังไง สียังไง โอเค งั้นเราก็มาเรียกกันเลยนะครับผม ซึ่ง summon ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ในการเรียกสามขั้นเนาะ เดี๋ยวขอเป็นเอา เอาที่เราเปิดมาเมื่อกี้แล้วกันเนาะ ไม่ขอของเราเองนะ <laughs> มันไม่ต่างกันหรอกนะครับผม summon ตัวนี้จะสามารถอัพเวลได้ทั้งหมด สามถึงสี่ เวลนะครับ ก็คือมันจะมีขั้น โอเค ขั้นแรกจะเป็นลูกเสือสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมนะ ตัว มันไปตีมอน ต้องพาเรามาในที่ที่มอนไม่อยู่ เดี๋ยวมันจะไปตีมอนแล้วเราจะรีวิวไม่ได้ ลงมานะครับ จะเป็นหน้าตามานี่เลยนะครับผมนะ ตัว อ๋อ คือถ้าเราหันหน้าทางไหนก็ยื่นไปทางนั้น โอเค จะเป็นตัวสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ขอซูมใกล้ๆนะ นะครับผม โอเค เมื่อกด เมื่อกดเรียก summon อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า กดปุ๊บ อ่า ออกมาก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะเร็วมากนะครับ ไอตัว summon ตัวนี้บอกเลย <laughs> นะครับ ขั้นที่สองจะเป็นประมาณนี้แล้วจะเป็นตัวขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ อ่า นะครับผม damage ก็จะเพิ่มด้วยนะ เมื่อตอนแรกเกียรสิบกว่า ตอนนี้ก็ยังเกียรสิบเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวก็เรียกมาอีก อ่ะ เรียกมาติดปึ๊บ นั่นขั้นที่สามนะครับผมนะ ก็จะเป็นตัวสีทองอย่างนี้เลยนะครับผมนะ มีชุดแบบใส่ทองนะครับ ส่วน damage ก็ ก็ ก็อยู่กับ summon มันอะ <laughs> damage มันเพิ่มนะครับ แต่ว่า damage คาถามันจะไม่เพิ่มเนาะ เป็นตัวที่มีสีทองอย่างนี้นะครับผม โอเค แล้วกดเรียกไปเรื่อยๆ ปึ๊บ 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 อืม ไม่แค่นี้เหรอ สามขั้นใช่ไหม ไม่มีกี่ขั้นกันแน่เนี่ย โอเคครับ วิธีการเรียกง่ายๆ วิธีการดูว่ามันมีกี่ขั้นเนาะ กดมาแรกๆ ค่า summon ไม่หายไปแสดงว่ายังไม่มี ยังไม่เป็นขั้นเนาะ สอง สาม มีสามขั้นนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับ summon สาม มีสามขั้นนะครับ ต่อให้เราใส่เซต summon ที่แบบว่า full full เรียก summon มาเยอะแค่ไหนสุดท้ายมันก็เรียกมาได้แค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ summon ตัวนี้เป็น summon ที่เร็วนะครับผมเร็วมากๆในการโจมตีมอนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปหามอนข้างบนแล้วก็ให้ดูกันถึงความเร็วที่มันโจมตีนะ โอเคนะครับ ขึ้นมา หมุนติ้ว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 โอ้โห หมุน <laughs> หมุนแบบนี้เลยเหรอ เราไม่ได้เตรียมไอ้ไอ้รูปปั้น monster ไว้มาให้ดูกันนะ ไม่เป็นไร นะครับผม ซึ่ง อ่า เห็นไหมฮะ พุ่งเร็วมาก มันไม่สามารถโจมตีเป็นหมวดหมู่ได้นะครับ ก็ ถ้าโจมตีมันก็โจมตีได้นะ แต่ว่าความข้อเสียของมันคือโจมตีมันไม่ได้โจมตีเร็วอะไรมากนักนะครับผม มันเป็นการโจมตีที่พุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมานะครับ แต่ว่าจะไม่เน้นโจมตีบอสนะครับผม ซึ่งก็เอาไว้ตีมอนได้ แต่ว่าเอาไว้ตีบอสไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ล็อกบอส นะมันจะโจมตีแบบแบบสุ่มเดาอะไรแบบนี้นะครับผมนะ มันจะไม่เน้นโจมตีนะครับผมนะ ก็จะเน้นตีตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ไปเลยนะ ไม่แบบเน้นว่าต้องตีตัวนั้นให้ตายก่อนแล้วค่อยไปตีตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ถ้าเราเรียกออกมาถึงขั้นที่สามแล้วนะ เราสามารถเรียก summon ตัวอื่นได้ไหม อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่กดเรียกดู กดเรียกปั๊บ โอเค เรียกมาได้แล้วหนึ่งนะครับผม คราวนี้จะเรียก Terra Prisma มาได้กี่กี่อัน โอเค เทอร่า Terra Prisma เราเรียกมาได้แค่อันเดียวนะครับผมนะ เรียกมาได้แค่อันเดียว แสดงว่า summon ตอนนี้กินกินพื้นที่การเรียกไปเยอะเหมือนกันนะ summon เสือน่ะ กินพื้นที่การเรียก summon ไปค่อนข้างที่เยอะนะครับผม ปกติเราเรียก Terra Prisma มาได้เก้าเล่มนะ แต่อันนี้เรียกมาได้แค่เล่มเดียว แสดงว่าไอ้ตัวนี้กินไปต้องแปดเลยนะเนี่ย <laughs> กิน Terra Prisma ไปแปดเล่มเลยนะเนี่ย <laughs> ถือว่ากินเยอะนะครับผมนะสำหรับการเรียก summon ถึงระดับที่สามนี่ถือว่ากินเยอะเอาเรื่องเลยนะ นะครับ โอเค ก็สำหรับวิธีการเรียกเอ่อวิธีการสำหรับการหาเนาะ item summon ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะ ก็วิธีการหา key เออ แล้วก็การเรียก summon ตัวใหม่ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ชอบแล้วมีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ How to Play สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย มันไม่มีประโยชน์อะไรมากเลยใช่ไหมเนี่ย